โอเค สวัสดีครับทุกคน โล่ของอันนี้แตกนะ โล่ของ jas แตกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Maher น่าจะหลับอยู่ด้วยนะเนี่ย บอกเลย ไม่รู้แอนนี่ส่งอะไรมา แอนนี่อยู่ไหน เชียอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่ ดูดิจะเป็นยังไง ป๊าบ ไม่เข้านะครับผม 53 เละแน่บอกเลย ถ้ายังไม่ตื่นนะ เละแน่ๆ ทะลุทะลวงมา ความผิดพลาดแค่ช่องเดียว จบเลย 12 โดนรัวๆนะ เบบี้ชาร์กตีแม่งไม่สะกิดเลยอะ ต้องแอนนี่เท่านั้นอะถึงจะสะกิด เบบี้ชาร์กนี่ไม่เท่าไหร่เลย ยังไม่ทะลุนะ ใกล้แล้วแหละ ทีละ15 15 15 คงไม่นานแล้วล่ะ อันนี้มันปั๊บ โอ้โห เชี่ย 9 แอนนี่มันแท็กหรือยังวะ ขอจอยบ้าง ขอจอยบ้าง ดูสิ 9 โอเค อ๋อ มีคนเลนให้ Maher เรื่อยๆ ตีไม่เข้าอ่ะ ใครเลนอยู่วะ โอ้ JSC อีกแล้ว JSC แม่งเลน ดูดิ 9 อีกหนึ่งดอก อันนี้มีคนเห็นอยู่แล้ว โอเค จัดไป ไม่รู้ว่าตื่นยังนะ พยายามดูที่แอนนี่ตีออกมาคือพอ 6 กับ 12 เรื่อยๆเรื่อยๆ แตกไปอีกหนึ่ง โอเค อันนี้มาอีก ทำไมอันนี้รถมันเร็วจังวะ ป้าบเข้าไปอีก เฮ้ย เหลือนิดเดียวแล้วว่ะ Maher ตื่นแล้วแน่เลย อะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่ตกอีกเนี่ย ตุบ นี่ไง ไม่เข้าแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะตื่นแล้วแหละ อันนี้มันใช้รถเร็วว่ะ ดูดิ 4 กับ 4เอาบ้าง เอาบ้าง ไม่เข้าเลยเหรอ น่าจะมีคนไปทำให้มันตื่นแล้วนะ อันนี้ใช้แต่รถเร็วอ่ะเมื่อกี้ ทำไมรถมันเร็วจังวะ ตุบ เนี่ยไม่เข้าแล้ว ตีไม่เข้าแล้ว นี่ขอตีบ้าง ไป เนี่ยเริ่มไม่เข้าละ เริ่มตีไม่เข้าแล้วนี่ อันนี้มันใช้รถอะไรตีวะ มันเหมือนมันใช้จูนเนอร์เลยวะ ขอตีบ้าง ต่อด้วยเดลต้าเลยเดี๋ยว อันนี้ก่อน เติมสิครับ เติมสิครับ อย่างนี้ อ้าวสัตว์หนี นี่ก่อน อันนี้ก่อน ตุบตุบตุบ เข้าเว้ย8 ล้านจัดไป มาว่าอีกไหม สักทีแต่ไวไหมวะเนี่ย เรดฟ็อกยังตีไม่เข้าวะ เรดฟ็อกตีไม่เข้าเลยวะ น่าจะเป็น JSC เลนอยู่ โอเคขอตัวนี้แล้วกัน ได้ไหม โอ้ล้านกว่า ไม่คุ้มไม่คุ้ม เววิชา12 ล้านเหมือนกันแล้ว เริ่มตีทีละนิด เอ้ยอันนี้มันตีกันไม่เข้าจริงอันนี้ ไปหน่อยเอาอันนี้วาดหนีแล้วเว้ย12 ล้าน มันมี6คันแล้วอันนี้ก็มี6แปลว่าเทคโนโลยีวิจัยมันเต็มละ แท็กไว้ก่อนแท็กไว้ก่อน ดูหน้ากับไอ้นี่เอาออกมา ก็จะมาถึงนี้แล้ว ปาบเข้าให้ โดนไหม โดน โอเค แอนนี่กับเบบี้ชาร์ก็พยายามตีอยู่นะ นี่มาแล้ว เติมอีกเติมสิครับเติม จะตีนี่ก็ต้องเติม เชี่ยเติม ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เติมดิเติม อ่านเข้าด้วยไป13 ล้านจัดไป จุกๆ อันนี้ไม่ตีแล้วใช่ไหม หมดละ จัดไป ไม่มีอะไรเลยดีกว่า อันนี้ไม่มีใครมาตีเลยเนี่ย เชียโอเค ยังเหลือนิดๆหน่อยๆอ้าวหนี มาแล้ว12 12มันโดนเลนหรือว่ามันโดนรถมาหือวะ เนี่ยแอนนี่มาไวมากอะผมว่าแอนนี่แม่งใช้รถแน่เลย ใช้จูเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่แม่งไวมาก พี่เล่าถ่าย พี่ ใช่ใช่ถูกต้อง มีคนเลนไปที่ชูการ์นี่เต็มเลย ดูที่ถึงไหนละ นี่โดนแน่ อ้าวไอ้นี่วาร์ปหนีเฉย โลยังไม่หมดวาร์ปหนีแล้วเว้ยเฮีย42 42 42มาโฮตื่นแล้วแน่ๆ 1,000,000% ผมบอกเลย ดูยังไงก็ตื่น โอเคผมอึดหมดแล้วเดี๋ยวผมคงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ละ ขอย่อนะมันลี่ โอ้ยเยอะเว้ย ไป ตีหมดไม่สนลูกใคร เดี๋ยวรอก่อน รอทับจูเนอร์มาก่อน เชื่อตีไม่เข้าวะ นั่นไง JSC JSC นี่แม่งมันโหดจริงๆ เดินมานี่ นั่นแหละ11 ล้านจัดไป เชื่อมองแทบไม่เห็นเลยไป คันนี้แล้วกัน เดี๋ยวดิ แอนนี้ก็ยังตีมาคือต่อไปนะครับ 4 ล้านแรก12 ก็คุ้มแหละ 4 แรก12 เรื่อยๆ พังลบใครหมดก่อน เดี๋ยวดิ โอ้เบนนี่มันไม่ป้องกัน นี่ยังไม่เข้าอีกเหรอ เริ่มเข้าแล้วนี่ G9 เดี๋ยวรอทีสุดท้าย G9 แล้วกัน 12 ละ จะหมดละ บับหมด อันนี้ก็มา เอ้ย มีเข้า17แล้วว่ะ 2 4 2 4 6 7 2 4 6 8 อ๋อ มีคนเลนมาคือ ทูตีเลนไว้ใช่ ต้องเคลียร์เลสแลนด์ ถูกต้อง ต้องเคลียร์เลส มาร์คลิมิตว่ะหลุดเฉย อย่างนี้จะเหลืออะไรกูเนี่ย ได้ตีไหมวะ ตุบ เข้าอยู่มั้ง เข้าอยู่ จัดไป7 ล้าน หมดแล้วอืด 1111แล้วโอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ มาดูแอนนี่ ลุยกันต่อ มาแล้วพร้อมเห็ด เพราะว่ารถเปลี่ยนคันแล้วนะครับพร้อมเห็ด ตุบ46 2 4 6 7 7อ๋อมีคนเลนเพิ่ม อันนี้ตีพักเดียวเลยเว้ย42โอเค ขอดูหน่อยดิ ผ่านไปแค่แป๊บเดียว สกอร์คิวขึ้นยังไงบ้าง อันนี้53ว่ะเจ47เจสี่แม่งเลนอย่างเดียวตัวเองหนี Maher 14เองเหรอ ไม่มั้งเดี๋ยวมันก็คงขึ้นแล้วมั้ง โอเค อันนี้ฆ่าไป 4,000 ล้านแล้ววะเนี่ย กูเพิ่งฆ่าได้400 ล้าน10 เท่าของกูสัตว์เอ้ย โอเคนะครับทุกคน โอเคทุกคน เมื่อกี้มีบ้านไหม้ไป1ทีนะครับ เรามาดูกันนะครับผม Maher พลาดนะ โอ้ item tier 2อย่างโหดเลย ดีกว่า tier 1ประมาณ 5% นะจากที่ดู นี่ 3% เพราะดาวน้อยกว่านะ ดูที่ดาวเท่ากัน โอ้เปอร์เซ็นต์นี้มากกว่าเกือบ 10% เลยนะ โหดสัตว์ ก็ไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะ ว่า อะไรมันก็ต้องโหดสุดๆอยู่แล้ว พวกนี้ เทียบกันปอนต่อปอน นะ มันก็ต้อง เต็มที่อยู่แล้ว เรามาดู status กัน โหดมากยังโหด เทคโนโลยีมาคือมากกว่าแอนนี่อยู่นิดนึงนะ หน่อย defense นี่เยอะกว่าเยอะเลย เทคนิคอลก็เยอะกว่า 30 เลยนะ มากกว่าตรงผ่าน กับมากกว่าตรง yesterday teeth โอเค คลาสด้วย เอาคลาสแอนนี่ยัง อ๋อแอนนี่ไม่ได้ใส่นะ HP เยอะกว่าแอนนี่นะ HP มันเอามาจากไหนวะเยอะแยะ อ๋อโอเค yesterday ที่ 30% ที่มากกว่าแอนนี่ นอกนั้นก็มีผ่านเล็กๆน้อยๆ แหม โอเค ได้ไหม ต่างกันตรง yesterday หมดเลยนะ แปลว่า yesterday อันนี้ยังไม่เต็มนะครับ โอเค 1,200อ้าว Maher ใช้ T9 เฉยเลย ไม่ใช่ T10 หรอ อันนี้ประมาณ T10 Maher T10 น้อยแน่เลย หรือมันไม่รักษาหรือยังไงวะ มันใช้ T10 เฉพาะคันหลักๆนะ คันลองๆไม่ใช้นะ คันลองๆไม่ใช้เลย T10 โอเค โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็เอา report มาโชว์นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ